เผยข้อมูล Galaxy S ยี่สิบห้า Series อาจให้ RAM แบบ L P D D R ไฟว์ เอ็กซ์ จาก Samsung ในบางเครื่อง เรียกว่าถึงช่วงท้ายของข่าวลือแล้วนะครับสำหรับ Galaxy S ยี่สิบห้า Series แต่ก็มีข้อมูลให้ติดตามกันต่อนะครับ ซึ่งรอบนี้ก็คือเรื่องของชิปแรมคาดว่าจะยังมีรุ่นที่ใช้ของ Samsung อยู่นะครับ แม้ว่าจะเจอปัญหาเรื่องความร้อน จนทำให้ต้องเปลี่ยนไปใช้ของ Micron โดยรายงานออกมาจาก อี ที News ระบุว่าตัวเครื่อง Galaxy S ยี่สิบห้า Series ส่วนใหญ่ จะใช้ชิป D R A M L P D D R ไฟว์ เอ็กซ์ ของ Micron ขณะที่บางเครื่องจะใช้ชิป D R A M L P D D R ไฟว์ เอ็กซ์ ของ Samsung แต่จะสร้างขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ครับ ซึ่งชิปเซ็ตจะใช้งานใน S ยี่สิบห้า Series จะต่างจาก D R A M L P D D R ไฟว์ ที่ใช้ใน Galaxy S ยี่สิบสี่ Series ที่จะถูกผลิตขึ้นบนกระบวนการระดับ สิบสอง นาโนเมตรของ Samsung ไม่ใช่ สิบสาม นาโนเมตร น่าจะส่งผลให้ประสิทธิภาพการใช้พลังงานที่ดีขึ้น และใช้พื้นที่น้อยลงครับ และเมื่อบริษัทเปลี่ยนจากกระบวนการผลิต สิบสาม นาโนเมตร เป็น สิบสอง นาโนเมตร ก็มีรายงานว่ามีปัญหาบางอย่างที่ทำให้การผลิตและการจัดหาจำนวนมากล่าช้า อย่างไรก็ตามครับ ดูเหมือนว่า Samsung จะแก้ปัญหาเหล่านี้แล้ว และได้เพิ่มอัตราการผลิตชิปเซตแล้วด้วยครับ การเปิดตัวของ Galaxy S ยี่สิบห้า Series จะเกิดขึ้นในงาน Galaxy Unpacked วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ เวลาตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ